มาวันนี้คุณผู้ชมครับหลายคนนิยมการวิ่งมากวิ่งเนี่ยวิ่งเพื่อสุขภาพแต่วันนี้มีงานวิ่งดีๆนะครับจะมาประชาสัมพันธ์ วิ่งเพื่อฟิตแล้วก็วิ่งเพื่อการกระสุนให้กับคนที่เสียสละครับ วันอาทิตย์นี้นะครับจะมีงานวิ่ง Run Hero Run ฉันจะวิ่งเพื่อเธองานวิ่งการกุศลนะครับซึ่งจะมีดาราจากช่อง 3 ไปร่วมวิ่งแล้วก็ช่วยกันขายเสื้อยืดการกุศลรวมไปถึงมีการประมูลนะครับเสื้อจากมือดารากันด้วยนะฮะงานนี้สำคัญครับเพราะว่ารายได้จากงานนะฮะจะนำไปจัดซื้อเสื้อเกราะกันกระสุนให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับฉะนั้นวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายนนี้นะครับเจอกันที่ลานอเนกประสงค์ใต้สะพานพระราม 8 ตั้งแต่ตี 4เป็นต้นไป วิ่งตี 4ก็แนะนำนะครับทุ่ม 2 ทุ่มนอนเพื่อนผมบางคนบอกว่าอุ๊ยไม่เป็นไรเที่ยวเสร็จตี 1แล้วไปต่อตี 4ตายครับ